เฮ้ย
ฝากเยี่ยวอุ้ยโอเคจานออด
สวัสดีครับ อยู่กับผมครับหมูน้อยร้อยท่อไอ้วันที่ไหน
จานออดอยู่ไส
เขาบ่มี
จานออดไปแล้วบ่
นั่นดิ
หัวหน้าจอยมางานนี้ด้วยเปล่าครับ
โอ้
ไม่ได้มาครับ
ผมสิบ่ได้ยินเสียงไอ้ดอก
โอ้ยเจ้านี่ไม่ต้องว่าวดอก เดินมา ไกลนะพี่น้อง เดี๋ยวผมรออยู่นี่นี่จานออดอยู่นี่จานออดอยู่นี่
นี่
ตามชาติได้จานออดเปิดกระจก แมนแมนแมน โอ้ย
เฮ้ย
นี่โอ้ อาจารย์เฮ้ย อาจารย์ เพิ่งมาเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับผม เปิดเรื่อง โอ้ย
เฮ้ย
น่าเกลียด เฮ้ยยายแตงไหนมาฟังรับให้ดูหน่อย
จานออดเกรง
ไม่หมอ
ฮะ มันขับรถพิวุฒ
ไม่ค่อยมีคนดูเลยขนาดของเสี่ยหมูยังไม่มีดูเลย ดูน้อย
อ่า
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
น้ำมันหลวงบ่
กูได้คือนั่นคือสั่ง
ด้วย เอ้ยเสี่ยหมูน่าเกลียด
หนี
เสี่ยหมูได้ดูคลิปไอแซมเมื่อวานนี้
ดีครับจานแซมสวัสดีครับผม โอ้ช่องน้องนุ่น3,700บาทคือเบอร์ไลเลย ผมดูช่องนี้400
อย่าเลยมาฟังงี้นะ
ตอนนี้เรามาดู
หัว
ขบวนกำลังเคลื่อนครับ
ผู้เดียว โอ้ย สวัสดีครับบ่าวแซม สวัสดีครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโอ้โห ขอบคุณครับ เสียบดเสียบด สวัสดีครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับผม สวัสดีคุณตำรวจทุกท่านนะฮะ สวัสดีครับรถไถซิ่งครับ สวัสดีพี่ต่อครับผม บังบัง สวัสดี
มานี่
ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีจานแซมมาจากช่องสาว
ใหญ่
ครับเอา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 อู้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 เอาเอา สวัสดี150ท่านครับ
สายร้อน
ร้อนไหมแซมร้อนครับผม น้องนุ่นปิด อ๋อครับผม มาช่องนี้นะ ดีครับพี่เอวอ้าวเสียหมูน่าเกลียด นี่ครับคนหล่อแห่งบ้านกรวดสายห้านะ พี่เอ็มมือหลังต้มไก่เนาะเนาะ
เออ
จัดไปจัดไปจะไปกินบ้าไก่บ้านเสียหมูอีกนะ
อีกแล้วไก่บ้านกูดับแนวอีกแล้ว
เราจะไปกินไก่บ้านเสียหมูครับผม สวัสดี
กำลัง
โอ้สวัสดีครับ
ไอ้ เออสายร้อน
ใช้รถเสียโบทไหมครับนี่ครับเสียโบทเสียโบท ตามชาเนี่ย ตามชา
เปิดวอหน่อย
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 โอ้
เปิดวอหน่อย
สวัสดีครับไอแซมมิง
อีก
สวัสดีครับพี่เอ็มครับสวัสดี
เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
เบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลหน่อย
โอ้ สวัสดีครับพี่แซมมาไผ่รถตักซิ่งครับสวัสดีครับไหนตาตุงยังไม่มานะพี่น้อง โคสายบิดร้อน รถเยอะไหมครับเยอะมากครับเยอะมากมันเกือบ200คันนะ
เกือบ200คัน
เฮ้ยโอ้ย โอ้มาจากช่องสาวนุ่นครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายชาวยุโรปทุกท่านครับสวัสดีครับ แก้วแก้วพี่น้องแก้ว น้องนนท์
บรรทุกอิฐบล็อกมาครับคันนี้
ไม่สนุกนะ โอ้ พี่โอมสวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
มาครับเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ
สวัสดีครับพี่โอม
เดี๋ยวไปขึ้นรถ เดี๋ยวไปกับบอโบ๊ทครับเดี๋ยวไปดูก่อน ใครอยู่ข้างในวะ อ๋อ สวัสดีครับ
ข้าวครับข้าว
เย้อันนี้ใครนี่
ได้ครับ
คนไหน
คนแรกครับ
แล้วคนที่สองคนที่สามล่ะ
บ้านครับ
เสร็จแน่โบ๊ท
ได้กินไหม
เข้าไปไม่มีที่จอดหรอก ไปเลย โอ้ยว่าจะมาขึ้นรถด้วยซะหน่อย มีสาวมาด้วย เจอ FC ครับผม แจ๋ว เกือบจะสุดขบวนเกือบจะสุดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปแล้ว
7ท่านครับผม สวัสดีครับพี่หมู
นี่ครับ สี
หมูน้อยร้อยเมียนะพี่น้อง
สี
ไหนขอดูหน้าหมูน้อยร้อยเมียหน่อย
นี่อันนี้รถนายแพทย์ครับ
บอกว่าเป็นเมียคนที่300สรอยู่ไสครับสรน่าจะอยู่ในงานนะ
นายแพทย์เบิ้ลน้อย
เดินไปมาคนแรกสุดไหม ผมดูขนาด
718 คนสวัสดีครับ
มา
ขับน้องมะนาว
เยอะมากครับ
ไหนว่าไอ้ฮีขับ ดีครับแซมขี้ดื้อแก้วแก้วพี่น้องแก้ว
นี่
ดีครับ
ฝั่งนี้
หมูแหลมยางครับสวัสดีลาครับ
เสีย เสียเจครับนี่คันต่อไปครับดิก้ามาจาก ศรีสะเกษ
อู้อ่านว่าท่านครับผม
อันนี้มาจากศรีสะเกษครับผม
โอ้ยอันนี้รถไฟนะ
รถไฟอย่างไรรถหกล้อ
แก้วแก้วผมอ่านไม่ทันแล้วพี่น้องไอ้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ <laughs> ผม พิมพ์มาก็ได้นะพี่น้องผมก็อ่านอยู่นะ ผมก็อ่านอยู่นะพี่น้อง ไม่ต้องโบกมือมาครับ ผมอ่านให้ทุกคอมเมนต์ครับผม
นี่คันนี้
เห็นน้องนนท์ไหม
คันนี้น่าจะ 175 ครับ
น้องนนท์เห็นครับ
เกาะโบครับ
สวัสดีพี่อนุชิตครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสรยุทธ์
นี่ฝั่งนี้จะเป็นทีมงานที่มาจาก
โอ้สวัสดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกแล้วโอ้
จังหวัดศรีสะเกษครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีพี่สรยุทธ์ครับผมเดก้าม่วงทีมงานศรีสะเกษแก้วโอ้ย พักคอมเมนต์บางก็ได้นะ
เซม ตัวเอาโฮมไม่ให้แล้วตัวไปนั่งอ่านอยู่ข้างหลังไป
โอ้ยเสมอนะเกียร์สวัสดี823ท่านครับ
เฮ้ย มันรถทุนน้อยเลยว่ะ
โอ้ย ทำไมมันซูมไป
คล้ายๆ
คล้ายๆเลยเนาะ
ทีมงานฝั่งศรีสะเกษครับผม
เดี๋ยวพี่น้องแป๊บนึงครับ
มา ร่วมงานบุญครั้งนี้เหมือนกัน
โอ้
เอ้ยเอาขอโฮมเนี่ยฮอน
เดี๋ยวนะครับผมอ่านไม่ทันครับพี่น้อง
ฮอนหน่อย
สวัสดีครับพี่แซมสวัสดีครับผม
ขวา
โอ้
เอ้
ผู้สาวครับ นี่แก้วพี่น้องแก้ว
เพลง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแซมมี่ครับสวัสดีชาติเจริญทรัพย์มาไหมครับมาครับโอ้ยหมดแล้วครับโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
หมดแล้ว ได้ไปแล้ว
ไปที่หลัง
หมูออกหน้าวะ
เฮ้
ฮะ
ไปเลย
ตามตู้
ตามเข้าไปเลย
ฮะ
ตามเข้าไปเลย
หมูออกหน้าตามตู้หมูดีกว่า
ตากแล้ว
ไม่หมู
โอ้ยผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันครับผมขอโทษนะพี่น้อง
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันละ
อ่านคอมเมนต์ไม่ทัน ตอนนี้
สวัสดีครับ เข้าไปเลยพี่หมดแล้วเลย กระเดากระเดา
น้องนนท์อยู่กับน้องนุ่นหรือมั้ง
คัน เฮารถกระบะมายังบ่ฮู้ว่าสิจอดหม้องใดเลยครับรถ
นั่นแหละ
โคตรหลายเลย ถ้าเอาหกล้อมามื้อ
สวัสดีครับพี่แซมวิ่งครับสวัสดีครับมาสาวไปยังครับไปแล้วครับผมทีมงานศรีสะเกษแบตหมดเร็วมากเลย
ได้ย่างเป็นกิโลเนาะ มอ
เดี๋ยว
แมงกะไซก็มาครับนี่ ทีมงานสายบุญเหมือนกันครับ
FC แซมนะขอบคุณครับขอบคุณครับจับเอาเห็ดคือบ่มีวะ
เยอะแยะเลยครับ <coughs> โอเคครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ้ มาเยอะเหมือนกันครับมอไซค์เอ้าคันนี้ก็ได้ถีบล่ะ
แบตเหลือสองอันนี้ชาร์จแบตได้ป่ะนี่
มันโมเมนต์จักรยานนี่
ชาร์จแบตได้ป่ะนี่ชาร์จได้อยู่
โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ